เอ้ยมาเอาอีตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ทำไมยังสวย โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว เจ้าเสียจนนาที เอาข้าวเลือกันละน้องเอ๋ยมามันเอาอีตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย สายันสัญญากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เออ รบกวนให้ไปแต่งงานด้วยกันเลยนะคะอ่ะพวกเราขอบคุณ ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณลุงกง สำหรับแม็กด้วย แม็กน่าจะมีพื้นฐานจากบัลเล่ต์ แต่เวลามาอยู่พวกเราตรงนี้เขา อะไร
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแฟนมาหาไม่ได้อยากกลับห้อง
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งสันติสุขโพธิริ คนดีๆทำไม่ได้นะต้องคนที่เหี้ยเท่านั้นทำแบบนี้ จี